งวดวันที่ 1 สิงหา 80 นั่นเป็นงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วออก 70 แต่ตาไข่ให้ 80 แต่งวดนี้ 1 สิงหา 635 ปังๆ ทีนะตาไข่นะ งวดนี้ตาไข่ให้ 635 ลองดูนะ ลองกันดูนะคะ อีกอย่าง 635 งวดที่แล้วตาไข่ให้ 80 งวดนี้ให้ 635 จะปังหรือไม่ปังก็รอวันที่ 1 สิงหานะคะ อย่าลืม 3553 6556 6336
รถไม่ได้เลย ตัวน้องไอ้มันมีลูกชิ้นนั่นแค่ไปสองอัน ในบ้านมาได้ไหม ได้หรอ ในวันไม่ต้อง ฮัลโหล ไปไม่ต้องหา